สวัสดีจ้า โอ้ยบ่มีแนวสิเฮ็ดไปไสก็ไปบ่ได้ <laughs> มากินกาแฟเย็นเด้อบัดนี้บ่แม่นกาแฟร้อนบ่แม่นกาแฟดำจ้า กาแฟเย็นจ้านี่ค่ะ <laughs> บ่ได้ส่งเองเด้อจ้าลูกซื้อมาให้จ้า แล้วก็จะมากินกับขนมปัง ผลไม้เฮาก็นี่เนาะค่ะเนาะคู่แฝดจ้า แอปเปิ้ลจ้า กับอีหยังบ่ล่ะบักม่วงเขาเอิ้นอีหยังบ่ล่ะ <laughs> มะม่วงหั่นล่ะเนาะ น้ำดอกไม้จ้ะ โอ้ย อยากไปเล่นไปนานแน่ไป เลาะก็บ่ได้ไป ตลาดท่าเสด็จก็ปิดนะคะ จ้า ตลาดอินโดจีนน่ะปิดค่ะ อยากไปย่างเลาะเมืองหันเมืองนี้ อยากกินปลาเตะก็บ่ได้กิน กินแต่แนว <laughs> อยู่บ้านซอยซาดจ้ะ มากินขนมปังกันใส่หยังน้อจ้ะ ยังบ่รู้เด้อค่ะเด้อ เนี่ยยายกินได้ทุกอย่างเห็นบ่ กาแฟดำ กาแฟ เย็น กับขนมปัง แล้วก็กาแฟดำกับขนมปังกับหยังยายก็กินได้จ้ะ ไส้หมูหยองค่ะ <laughs> ตัวหนังสือมันน้อยยายอ่านบ่ได้อ่านตัวมัน ก็ไปกันได้อยู่คือกันจ้า ขอบคุณน้องนุ่งลูกหลานทุกคนเด้อเข้ามาให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อ มาเยี่ยมมาเยือน อาการเนี้ยเจ็บก็ดีขึ้นแน่แล้วจ้าขา บ่บวมแล้ว บ่ดำบ่ซ้ำแล้ว แต่ว่าก็เครื่องๆอยู่ เวลามือไปลูบก็จี๊ดๆหน่อยๆ บ่มีหยังหากินขนมลง YouTube นี่ล่ะเนาะไทเฮาเนาะ แล้วก็จะปอก ฝาน แอปเปิลปอกแล้วก็ผ่าเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ราดนมกินกับกาแฟก็ได้จ้า กาแฟร้อนกาแฟดำเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอบคุณโควิด ให้อยู่บ้าน ลูกก็บ่ได้ไปไสก็อยู่นำพ่อ <laughs> อบอุ่น ผู้ใดบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่บ่ได้อยู่นำครอบครัว <laughs> อ๋อ กินได้ กาแฟเย็นกับขนมปังก็ได้ บ่จำเป็นแต่ว่าต้องร้อน มุมเก่ามุมเดิม มุมผ้าแดงไปนั่งบ่ได้ร้อนหลาย เพราะว่ามันบ่มีอั่นสังกะสีหม้องครัวต่อ เฮาต่อออกไปมันบ่มีฝ้าเนาะ ยังบ่ได้ตีฝ้า